แกะกล่องของขวัญที่ส่งมาจากแฟนคลับจากญี่ปุ่น คราวนี้มาสามกล่องเลยนะครับ มีทั้งขนมของเล่นของกินเครื่องดื่มมากมายนะครับสำหรับแฟน channel พี่ SALVIA the Magician นะครับ ถ้าติดตามดูมาตลอดนะครับ ก็จะทราบว่ามีน้องแฟนคลับคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ ส่งของมาให้พี่เป็นประจำแล้วก็บ่อยมากนะครับ ครั้งนี้สามกล่องนะครับ ก็จะเอามาให้ดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ มาแบ่งปันกัน คลิปนี้ไม่มีโฆษณานะทำมาเพื่อขอบคุณน้องแฟนคลับนะครับ น้องมิ้นนะครับ คุณปุลดานะครับ จากประเทศญี่ปุ่นขอบคุณมากๆนะครับ ของเยอะมากๆเต็มห้องพี่ซันไปหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างนะครับ ไม่รู้ว่าจะดูหมดทั่วถึงหรือเปล่านะครับ มีสามกล่องเลยนะครับ คราวนี้กล่องหนึ่งยังไม่ได้เปิด มีทั้งของกินของเล่น ส่งข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับ ข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมาจากญี่ปุ่น ขอบคุณน้องมิ้นแฟนคลับของพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวกล่องนี้ยังไม่ได้แกะนะ เดี๋ยวพี่ซันเปิดก่อนนะครับ อยากจะรู้จริงๆว่ามันคืออะไร อัดกาวด้วยเหรอเนี่ยอืมโอ้เป็นขนมนะครับคุณผู้ชมแค่ขนมเยอะมากเลยครับโอ้โหขนมทั้งนั้นเลย เป็นขนมหน้าตาแปลกๆที่ไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับว้าเหลือเชื่อเนี่ย ส่งจากเรือสินค้าข้ามมหาสมุทรแปซิฟิกมานะไม่บุกตลาดนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันทีละอย่างดีกว่า ถั่วรู้ว่าพี่ซันชอบกินถั่วให้มาซะเยอะเลยพิตาชิโอ นิชินคัพนูดเดิลบะหมี่เจ้าแรกของโลกจากประเทศญี่ปุ่นคิดแคทสตรอเบอรี่ขนมชีสเกมกระดานสไตล์ญี่ปุ่นหมากรุกและหมากล้อมโอเทโลเยลลี่เคี้ยวหนึบหนับเบียร์อาซาฮีไร้แอลกอฮอล์ sparkling melon soda ขนมชีสอะไรสักอย่างโอ้นี่น่ากินมากเลยอะครีมริสโลมันเขียนไว้ว่าอย่างนั้นเป๊ปซี่โคลาจากประเทศญี่ปุ่นขนม gummy แสนอร่อยโอ้นี่ส่งมาให้ทุกรอบเลยโมจิสอดไส้ช็อกโกแลตของชอบพี่ซันเลยยี่ห้อเบอร์บอนนะครับว้าของเก่ายังกินไม่หมดเลยเนี่ยโอ้นี่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะ Monster Energy Drink โอ้จีโซนนี้ดีนะ Energy Drink Monster Energy Drink ดื่มวันนี้นอนอีกทีอาทิตย์หน้าชีสอัดแท่งเครื่องดื่มเนกต้าเนกทาลีนสาวๆน่าจะชอบรู้ว่าพี่ชอบกินเยลลี่ให้มาซะเยอะเลยครับโอโนลามิน drink เป๊ปซี่ซีโร่สเปเชียล Milk Coffee อิโตเอ็นกาแฟกระป๋อง Sparkling รสขิง Barista Black กาแฟขวด ที่พี่ซันเกิดมาเพิ่งจะเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิต ขนมเด็กอะไรก็ไม่รู้ กินแล้วท่าทางจะปวดฟันทีหลัง Lysen Energy Drink มันบอกว่าไม่มีคาเฟอีน แต่มีสารกระตุ้นประสาทอย่างอื่นเพียบ เครื่องดื่มสองลัง ซื้อมาจะให้พี่เอาไปขายหรือไงเนี่ย อ้าวขนมก็ยังไม่หมด แคนโตลี่ครีม ช็อกโกแลตโลเต้คุกกี้ชาเขียว ขนมอะไรไม่รู้แบบป๊อกกี้ หวานแหววน่ารักเชีย อันนี้สิป๊อกกี้ช็อกโกมินเคยฮิตบ้านเราสมัยก่อนใครไปญี่ปุ่นต้องฝากหิ้วเข้ามา ขนมกินแล้วฟันผุมีหลายอัน บูโดระเซรี่ ขนมเยลลี่คาราจิแนนรสองุ่น จากญี่ปุ่นขายปีโป้บ้านเรา แต่ท่าทางจะอร่อยกว่า โอริฮิโร่ลิ้นจี่ขนมเยลลี่คาราจิแนน โอ้ยเยอะมากดูเท่าไหร่ก็ไม่หมดสักที เอาใต้นี้ยังมีเครื่องดื่มอีกกล่องนึงนี่นะ สงสัยจะให้พี่กินแทนน้ำแล้วมั้งเนี่ย และนี่คือไฮไลท์ของรอบนี้ Tekken Bishoujo Statue Lucky Koi โมเดลงานปั้นโคโตบุกิยะจากญี่ปุ่น เดี๋ยวเรามาแกะดูเลย ว้าว อันนี้แหละไฮไลท์นะ น้องมินเขาบอกอย่างนั้นนะครับ มีเอกสารแนบมาด้วยนะครับ อันนี้เป็นแผ่นฐานรองอ่ะ อันนี้เป็นจดหมายนะครับ ข้างในมีเงิน สามหมื่นเนาะ ลัคกี้โคอี้ก็เป็นตัวละครใน Tekken ถ้าใครดูไลฟ์สดของพี่ซันทุกวันศุกร์จะทราบนะครับ ว่าพี่ซันเล่นตัวนี้เป็นตัว main นะ นี่นะครับ ออกมาอย่างดีสวยงาม มาเรามาดู detail ใกล้ๆกันนะครับ งานโคโตบุกิยะที่ต้องสั่ง pre-order นะ งานของเขาจัดได้ว่าเนียบนะครับ แล้วก็สมบูรณ์แบบที่สุดในโลกแล้วนะครับ สายโมเดลจะรู้จักดีนะครับ โคโตบุกิยะ ดูความละเอียด ถอดแบบจากในเกมมาเป๊ะๆนะครับเอาละครับ นี่คือทั้งหมดไม่ทั้งหมดนะครับ เยอะมากไม่ไหวจริงๆนะ ไม่สามารถดูได้ทั่วถึงนะครับ ก็ตกหล่นอันไหนเนี่ยมันเป็นของที่เล็กๆน้อยๆนะ ขนมเนี่ยเยอะมากนะครับ โดยเฉพาะพวกเครื่องดื่มเนี่ย กระป๋องหนึ่งเนี่ยก็มีแทบทุกรสชาติเลย แล้วก็มีหลายกระป๋องมากๆนะครับ แบบเยอะอะ <laughs> พี่ซันเนี่ยกินทั้งปีก็ไม่หมดมั้งเนี่ยต้องเอาไปแจกจ่ายนะครับ หรือว่าถ้าเกิดใครสนใจสินค้าตัวไหนนะครับ อ่าอยากจะดูรีวิวเป็นพิเศษนะ ให้พี่ซันกินให้ดูแล้วก็วิจารณ์รสชาตินะครับ ก็แนะนำคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับแล้วเดี๋ยวพี่ซันจะพยายามหาลิงก์ไม่รู้มันจะมีขายหรือเปล่าใน Lazada Shopee นะ อ่าพวกนี้นะครับที่ มีบริษัทหรือว่าพวกร้านค้าที่นำเข้าสินค้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ จะพยายามหา อ่าโดยเฉพาะพวกนิชินคัพนูเดิลอย่างเงี้ยนะพี่ซันจะชอบมากนะครับ อันนี้พี่ซัน request เขาเองนะ แต่ไม่คิดว่าจะส่งมาเยอะขนาดนี้นะครับ อย่างว่าให้กินช่วงลี้ภัยสงครามกลางเมืองอะไรอย่างนั้นเลยนะ <laughs> นี่พี่ซันไม่ต้องเข้าห้างไปอีกหลายเดือนเลยนะเนี่ย คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมนะครับ ขอบคุณ น้องมิ้นท์ปุรดาอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ แบบฟรีๆไม่มีโฆษณานะครับ เป็นการแทนคำขอบคุณจากพี่ซันเวียนะครับ ขอบคุณมากครับ